สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพา ขึ้นเขานะครับ ขึ้นเขาไปหาไม้ด่างนะครับ นี่ครับ เขาที่เราจะขึ้นนะครับ นี่เลย ลูกนี้นะครับ คอยติดตามกันนะครับ ว่าจะเจอไม้ด่างไหมวันนี้ครับ ครับ วันนี้ก็ไปกันสามคนนะครับ ไปดูกันครับ ว่าจะเจอสักต้นหรือเปล่าไม้ด่าง นี่ครับทางขึ้นเขาเรา ไปครับ ดูครับไผ่ น้ำเต็มเลยครับ อืม นี่ครับ ภูเขาที่ขึ้นวันนี้ก็ จะเป็น เขาหินนะครับ เขาหินผสมดินเท่าไหร่ ภูเขาที่มีหินเยอะๆครับ ก้อนหินก้อนใหญ่ๆ นี่ครับ นะครับ เราจะขึ้นไปตรงนู้นนะครับ พอขึ้นไปสุดแล้ว แล้วเราก็จะเดินลงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็นต้นมะค่าครับ มะค่าโมงนะครับ ตอนนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ นะครับ ลูกมะค่าโมง ไอ้ตรงลูกข้างในมันก็จะหล่นลงมาหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ฝักมัน นี่ครับ ถ้าช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นใบ ใบใหม่ที่แตกมาจะจะเป็นสีแดงนะครับ สวยครับ นี่ครับ พอลูกมันหล่นลงมามันก็จะเกิดครับ เกิดตามพื้นดินนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาสักพักก็จะเจอว่านขันหมากครับ นี่ครับ ว่านขันหมากครับ ต้นก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าช่วงหน้าฝนนี่จะสวยมากเลยนะครับ แต่นี่มันหน้าหนาวครับ นี่ครับ ว่านขันหมาก มันก็จะเกาะอยู่ตามพื้นครับ นะครับ ข้างบนเห็นอยู่ต้นหนึ่งครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับว่านขันหมาก ตัวนั้นก็จะเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับเต็มเลยครับนู่นครับ นี่ครับ ใบอะไรไม่รู้ครับเนี่ย
อ๋อ ขันหมากต้น
ใช่
นั่นวะ
ไหนไหนขันหมาก ไหน อ๋อนู่นเหรอ อ่า พาไปดูบ้านขันหมาก บ้านขันหมาก นี่ครับ ดงว่านขันหมากนะครับนี่ อันนี้จะเป็นหน้าหน้าหนาวครับมันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ครับใบมัน นี่ครับ เต็มไปหมดเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นมะค่าครับ ต้นมะค่าโมงครับเนี่ย มะค่าโมงเยอะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปต่อกันครับ บ้างงามเลย นี่ครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ครับ แต่ต้นนั้นต้นใหญ่มากครับโน่นครับ
นี่ปู เดี๋ยวใช้สีก่อนดีก่อนนะครับ
ไปไป นี่ครับสวยมาก ใหญ่เบิ่มเทิม โอเคครับไปต่อครับทุกคนจะให้ดู ต้นอันนะครับ ต้นจันไดครับจันไดจันแดงครับดูครับ อันนี้คือเพาะเอออันนี้คือมันงอกจากเมล็ดนะครับเนี่ย จะเกิดอยู่อย่างนี้ครับนี่ครับ จันไดจันแดง นี่ครับ จะเกิดตามนี้นะ ใบนี้สวยมากครับดูว่านขันหมาก ว่านขันหมากก็เกิดทั่วเลยนะครับทั่วภูเขาเลยครับ นะครับเต็มไปหมด นี่ครับใบสวยมากเลยครับ อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปต่อข้างบนครับ ดูครับเฟิร์นครับ เฟิร์นที่ขึ้น เดินขึ้นไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวเดินตามขึ้นไป เดี๋ยวตามขึ้นไป ดูครับต้นใหญ่มากครับ นี่ นี่ เดี๋ยวพามาดู พามาดูดงอันนี้ ใบใหญ่มากครับ ดูครับดู ใบใหญ่สวยนะครับ นี่ครับลูกมัน พาลูกดูลูกว่าขึ้นมาครับ ครับเดี๋ยวขึ้นไปครับ ครับครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อครับ นี่ครับ ใบสวยมากนะครับเนี่ย สวยมาก ครับครับขึ้นไปแล้ว ครับ ดูครับ เฟิร์นสวยมากนะครับเฟิร์น ดูครับ ดูครับ เห็นไหมครับ ต้นเบอเริ่มครับเดี๋ยวขอไปดูกันนะครับ นี่ผมจำชื่อไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปดูชื่อให้ครับแล้วไปลงชื่อให้ ใบมัน โอ้ตัวนี้ใบใหญ่มาก นะครับ ใบใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆ นี่ครับ ดูครับ กล้วยไม้ต้นนี้ครับสวยมากครับ ดูกล้วยไม้ต้นนี้ครับ ใบสีแดงเลย โอเคครับเดี๋ยวพามาดูชาฤาษีนะครับ นี่ครับ ชาฤาษีก็จะเกิดประมาณนี้นะครับ ใบก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับหลังใบก็จะออก สีขุ่นๆหน่อยครับมีขนหน่อยหนึ่ง ตัวใบก็จะสากๆหน่อยนะครับรูปร่างใบอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับมันจะเกิดมาเป็นกออย่างเงี้ยครับ เป็นกอเป็นกอเล็กๆ โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อครับ นี่ครับทั้งหมดเลยนะครับนี่ชาฤาษีหมดเลย ชาฤาษีจะอยู่ข้างบนนะครับข้างบนสุดของภูเขาลูกนี้นะครับ ข้างล่างก็จะมีหน่อยครับตอนที่มันหล่นลงไปครับ นี่ครับจะอยู่อย่างนี้ครับ นู่นครับ นู่นนี่ครับ นี่ครับเต็มเลยครับ แต่พวกนี้ยังไม่หุบนะครับยังยังยังเอาไปใช้ต้มไม่ได้ต้องรอให้มันหุบก่อน โอเคครับ เราไปต่อกันครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้เลื้อยนะครับ มันจะออกมาจากเงานะครับ ออกมาเป็นเส้นอย่างนี้นะครับนี่ ครับข้างล่าง นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างดูนะครับ จะมีอะไรหรือเปล่า เฟิร์นเฟิร์นนี่ใบสวยนะครับเนี่ย ตัวนี้ครับเวลามันหยิกๆมาจะคล้ายๆชาฤาษีนะครับ นี่ครับ ทำอะไรไม่รู้ทำลิงป่ะเนี่ย <laughs> นะครับ โอ้ต้นไม้ต้นนี้สวยมาก อันนี้ต้นอะไรเนี่ยต้นไฮเหรอ โอ้ กิ่งก้านสาขาสวยมาก นี่ใบยาวมากเลยครับดู ใบยาวสวยดูครับดูมันขึ้นมาจากข้างล่างครับ ขึ้นมาขึ้นมา นี่ครับ สวยมาก ขึ้นมาถึงนี่แล้วครับเนี่ย
เนี่ย โอ้ย ใบยอด
ทุก ทุกพื้นที่บนภูนี้ก็จะมีพวกไอ้ ว่านขันหมากกระจัดกระจายอยู่ครับเกิดเต็มนะครับ แต่ภูตัวเนี้ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ หายากอยู่ครับ นี่ครับ ใบจะยาวเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปต่อครับ ลงมาข้างล่างละ โอ้ตัวนี้ใบใหญ่มาก นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างล่างครับ อันนี้มาเจอดงดงมันเลยครับดูครับ ดูครับ นี่ครับ ใหญ่มากครับ อุดมสมบูรณ์มากครับดูนะ โอ้โห เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับ โอ้โหสุดยอดนะครับดูครับ นี่ครับ สุดยอดครับใหญ่มากครับดูครับ มีแต่สายพันธุ์เดียวเลยครับ มีแต่ตัวเดียวเลย <laughs> ตัวอื่นไม่มีเลย ดูครับ ทั้งหมดเลยครับ ดูครับกล้วยไม้ต้นนี้ เกิดอยู่บน ไม้แห้งเลยครับดูครับ รากมัน นี่ครับตอนนี้ก็เจอด่างแล้วครับ นี่ครับ <laughs> ด่างนิดนึงครับ ตัวนี้ด่างต้นหนึ่ง ตัวนั้นก็ด่างครับด่างอยู่หน่อยหนึ่งนี่ครับเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ ตัวนี้ก็ด่างนิดนึงครับ แต่ผมยังไม่ได้ดูทุกใบนะครับ เพราะว่ามันเยอะมาก <laughs> เดี๋ยวต้อง ดู ผ่านๆไปก่อน